มามา
Chỗ rõ rõ thế là có chứ nhỉ.
อ๋อ
Thay có con này tí
ก็มีสิ เราจะกวนเด้นั่นเด้ก็นั่นเด้ อ่าโจตื้อของ nó là cái chỗ nào nha.
Có mặt thà có lú rõ.
Ừ.
Phải tôi giờ tí nọ
คอลแลนเนาะ
thay sang coi.
แต่ของมันปอเล็บลง อืมตัวน้องคายี่ช่อม ตัวนี้ว่านเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคายี่ น้ำโน่ใช่อ่ะ
Đây nó to. Đây nó to.
ตัว โอ้เต็มไปหมดตัวนี้ มักคอแลนตัวนี้ก็ล้อกินเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าถู นี่ต้นแดงๆถึงนี่เนาะ ก็ล้อกินเนาะ ป่ายังอุดมสมบูรณ์เนอะพี่น้องเนี่ย ป่าไม้นี่สุดยอดเลยพี่น้อง แถวนี้นะ เพราะว่าสองสามวันนี้ผ่านมานี่ ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เห็ดป่าพี่น้อง ป่างามสุดเลย เห็ดป่าเนาะพี่น้อง ตัวนี้นะ <coughs> น่าจะกิน
Tôi thay vào nên dễ nè.
กินไปได้นะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวสิไปหาตัวใหม่เนาะ เพราะว่าเห็ดปลาตัวนี้กินไปได้เนาะ ไป
Cái đấy cho nó bằng cá sụt là nó.
ตัวนี้เด้ตัวกินได้นะแซ่บไหมพี่น้องนะ อืม ตัวนี้ราคาตลาดนี่แพงได้พี่น้อง ไป โอเค
Là có rồi.
ป้าตัวนี้ กล้วยปลาตัวนี้น่าจะเป็นตัวแง่นขี้เนาะ
Là cứng rồi.
นี่
Đó
ตัว
đó sao không? Sao không?
โอ้ยพ้นเนาะ ต้นกล้วยอยู่พ้น ตัวแง่น
Nó của thay cái đây.
แต่ว่าตัวนี้ไปเฮ็ดเมนู สุดยอดเลยพี่น้อง ในกระรอกตัวหนึ่งนี่ใส่โอ้สุดยอดเลย
Cái mua ô làm. Rồi, tốt rồi. Tôi có lù.
นี่ขาน้องหมานะ มาไล่ตัวแลนนะพี่น้องเอาหมาน้อย มาฝึกเนาะ ก้อนต้นไม้สูง
Đã tiền.
โอ้ตัวตรงที่เยอะ ดูนี่ เดี๋ยวจ้าแต่ที่น้อยซื้อใช่ ใช่มั้ง ดีนะ
Bên đó đó.
เราจะเห็นดำๆเนาะ
Không có sự nó.
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะพี่น้อง โอ้ขึ้นต้นไม้แล้ว ขึ้นต้นนี้แล้ว เพราะมัน เป็นไปนี่น่าจะเป็นตัวแลนขึ้นก่อนนะเนาะ แต่นักการยืนได้นะจะพูดนะเนาะ มันเสียกูชอบ มันเดือดนะ เดี๋ยวนี้มาเฮาเนาะ เขาไม่นี่ต้องเป็นตัวแรกนะพี่น้อง ใส่ใส่ ใส่ ฮะ ใส่
Để cho mẹ nó sao?
ฮะ
Để cho mẹ nó.
ขึ้นตัวนี้นะที่
Tôi biết sắp rồi.
โอ้จริงอ่ะ ตรงนี้ที่ มา
Tôi phải đi nó lò thế rồi.
อ๋อ
Tôi đâu có thể được phải hả? À, tôi bỏ tôi. Tôi có khác. Tôi cho lòng nó
เพราะว่ามันขึ้นตัวนี้นะพี่น้อง นี่ หอยใหม่ๆนี่ ขึ้นตัวนี้ไปแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย
À, rồi.
มาเห็ดเทศๆอ่ะ ขึ้นตัวนี้แล้วเนาะ
Trời.
ตัวแลนเนาะขึ้นอยู่พ้นเนาะเอาสิ ขึ้นต้นไม้นี่ไปมัดเนาะ
Có thể chuẩn bị.
อืม เดี๋ยวยันมาสอง
có trò chuẩn cái tâm
จ้า
trò tâm
อืม ขึ้นไปถึงแล้ว เดี๋ยวไปสอง มามา มา นี่ มามา ได้นะ ได้ มา มา
Sao rồi?
อ๋อมาต่อหรอ
ตัวจะได้
ตัวใหญ่นะพี่น้อง ตัวนี้มันโลกไปนะ
Ông trở về chỗ cái gì đó.
ตัวละตัว
ตัวà?
อืม
À trời nó cả.
นี่มันกันนี่ ไป เราสิขึ้นโดยตัวนี้ไปโอ้เนี่ยนะพี่น้องนะ บึงไปเนาะ ไทยที่เนาะ เจอรังนกเนาะ นี่เดินเถอะ
Dùng chỗ, dùng chỗ, dùng chỗ, dùng chỗ, nhỏ nhỏ là sáu nhỏ sáu, nhỏ là sáu, nhỏ sao thế? Ủa, trời ơi, có có, à luôn ya,
มกไงล่ะ
ok, ok,
มีใครเนาะสิปล่อยไปแล้วพี่น้อง
这这这这这，这个不真的，
อ๋อ
太搞个那个皮了，
ปล่อยแล้ว
cái để cho, cái để cho mình nó.
ปล่อยไปแล้วอ่ะบุกคนแล้วนะ ยังมีใครอยู่
Không trả giáp là số thì cũng cần thọ.
เฮาสิบ่กวนแล้วเนาะมันยังมีไข่เนาะเพราะว่าเฮาเอามาเบิ่งซื่อเนาะไป ลังนกเนาะ กลับเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้สิจะมืดแล้วเฮาสิ ลงที่นี้ไปเนาะ <sighs> มื้อหน้าสิมาไล่ไหม ไปไปไป ไป <coughs> เพราะว่า ฝนใกล้สิจะตกลงมาแล้วเนี่ย ดูแล้วนะเด้อเฮาสิเจอกันคลิปใหม่เนาะคลิปหน้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง พี ซี เนาะ ทำคลิปต่อๆไปเนาะ เฮาสิจะเจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ก็มีแต่ประมาณนี้แหละ บาย